วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่สวนยินดีทะเลนะ ก็เป็นช่วงที่พวกเราแล้วก็รวมถึงแม่ชี ที่จะไปบังคลาเทศไปทำวีซ่ากัน แล้วก็กลับมาร่วมงาน วันเกิดคุณแม่ยินดีเมื่อวานนี้ ในเช้านี้ก็อยากจะ ให้ดูบางแง่บางมุมซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่า มีผู้คนที่เข้าใจเรื่องนี้อยู่น้อยนักจริงๆทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ อยู่ใกล้ตัวผ่านหูผ่านตา ทั้งผู้ที่ศึกษาและก็ผู้ที่เข้ามาสู่การปฏิบัตินะ เผอิญเมื่อ สี่ห้าวันก่อนนะ พงได้เขียน คำถามขึ้นมาถามผม เพราะเขากำลังจะเปิดโครงการมักน้อย เขาสงสัยคำหนึ่งคือคำว่าสัมมาสมาธิ เนื่องจากว่ามีการแปลคำนี้กันมา เยอะ แล้วก็โดยศัพท์ก็คือความตั้งใจมั่นชอบ เพราะเขาจะต้องทำความเข้าใจเพื่อไปอธิบายให้กับเด็กๆฟังด้วยนะ ทีนี้ผมก็อธิบายไปก็จึงสะกิดใจขึ้นมาว่าเออ เราเองก็ไม่เคยลงรายละเอียดเรื่องนี้มากนักนะ ก็อธิบายไปตามคำของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า ก็คงต้องเอามาทำความเข้าใจ กับผู้ที่เข้าสู่การปฏิบัติ เอาง่ายๆก่อนเลยนะท่านเปิดดูก็ได้นะเปิด สัมมาสมาธิ อยู่หน้าอะไรก็ตาม ในมรรคมีองค์แปด เรามาดูคำว่าสมาธิที่เราเข้าใจก่อนดีกว่านะก่อนที่จะไปถึงคำว่าสัมมาสมาธิ สมาธิคืออะไร เราก็รู้แต่ว่าสมาธิ รู้ลมหายใจจิตสงบนะ ไม่ผิด ไม่ผิด รู้ลมหายใจจิตสงบ เป็นสมาธิจิตเป็นสมาธินะ เราก็ได้ยินคำนี้กันมา เพียงสมาธิก็คืออาจจะจะแปลว่า ความสงบก็ก็ไม่ผิด เห็นที่มาของสมาธิก็คือการจดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเช่นลมหายใจ เช่นลมหายใจ จะจดจ่ออะไรก็ได้เป็นสมาธิทั้งนั้น ท้องพองยุบก็เป็นสมาธิการเคลื่อนของร่างกายก็เป็นสมาธิถ้าจดจ่อลงไปที่อะไรเนี่ย หรือนับหนึ่งถึงห้าร้อยแบบที่มีคนปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่ห้าก็เป็นสมาธิก็จดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จิตใจก็จะสงบขึ้นมา อันนี้คือสมาธิ แล้วสัมมาสมาธิคืออะไรนะ เราก็สวดกันมาเยอะนะ ผมก็คงพูดให้ผู้ที่สวดผู้ที่ปฏิบัติ จะได้เร็วหน่อย เราลองมาดูความหมายที่พระเจ้า อธิบายไว้ สัมมาสมาธิเป็นอย่างไรเล่า ลองอ่าน ลอง ลองอ่านเฉพาะภาษาไทย
ดูก่อนภิกษุทั้ง ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน ประกอบด้วยวิตกวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่
อ่ะเอาเท่านี้ก่อน พระเจ้าบอกว่า สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากธรรมมันเป็นอกุศลจิตเข้าถึงปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เกิดจากวิเวกเกิดจากสมาธิ เอาละทีนี้ฟังผมดีๆนะระหว่างคำว่าสมาธิกับสัมมาสมาธิ นะสมาธิคือความสงบ ที่เราบอกว่าจดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งจิตเกิดความสงบ ทีนี้มาดูสัมมาสมาธินะ สัมมาสมาธิ สงัดแล้วจากกามจากอกุศลนั่นแปลว่า จิตถอนตัวออกจากอกุศลนะ จิตเริ่มถอนตัวจิตของคนทั่วไปปุถุชนผู้มิได้สดับ จิตจะคลุกเคล้าอยู่ด้วยอกุศล ได้ยินอะไรมาก็โกรธหงุดหงิดรำคาญใครว่าใครนินทาก็โกรธหงุดหงิดรำคาญ เห็นอะไรไม่ถูกใจก็โกรธหงุดหงิดรำคาญอันนี้จิตชุ่มแล้วก็เกลือกกลั้ว อยู่ด้วยอกุศลนะ มีอกุศลเป็นมูลเลยเป็นพื้นเลยเพราะฉะนั้นนี่จิตเข้าไปเกลือกกลั้วปนอยู่ด้วยอกุศล ทีนี้เมื่อเข้ามาถึงสัมมาสมาธิเนี่ย เมื่อจิตถอนออกจากอกุศลคือกามและอกุศลทั้งหลาย นึกภาพจิตเริ่มถอยออกมาจากอกุศล จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาหนึ่งระดับนะ เมื่อจิตตั้งมั่นขึ้นมาด้วยการถอยออกจากกามและอกุศลเนี่ยจิตจะ เพราะมีวิตกวิจาร คำว่าวิตกก็คือสมาธิธรรมดา นะ คำว่าวิตกคือตริหรือตรึกเนี่ยอยู่ที่ลมหายใจเนี่ยคือสมาธิธรรมดาที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ จากนั้นคำว่าวิจารเนี่ยคือตรอง วิจารคือตรองเริ่มเข้าไปสังเกตอาการของลมหายใจว่ายาวสั้นเนี่ย ขณะนั้นจิตจะเริ่มถอยออก ถอยออกแล้วก็ตั้งมั่นขึ้นหนึ่งระดับพุทธเจ้า ตั้งชื่อว่าปฐมฌาน นะ ฌานที่หนึ่งจิตจะถอยออกจากกามและอกุศล คือจิตจะเริ่มไม่เข้าไปเกลือกกลั้วด้วยกามและอกุศลแล้วทีนี้จิตนี่คือคำว่า จิตตั้งมั่น ในสัมมาสมาธิไม่ใช่สมาธิ ไม่ใช่สมาธิถ้าสมาธิจิตจะเข้าไปแนบอยู่กับความสงบ นะ แต่ทีนี้จิตไม่ได้เข้าไปแนบกับความสงบแต่จิตถอยออกมาจากอกุศล จากนั้นจะเกิดวิตกวิจารอ่าวิตกวิจารแล้วก็ปีติแล้วก็สุขนะจากที่เราสวดนะ จะเกิด ปีติแล้วก็สุขในปฐมฌาน หลังจากที่ถอยจิตถอยออกมาจากกามและอกุศล นะอ่ะลองสวดต่อไป
เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่
เอาละทีนี้พอจิตเริ่มถอยออกจากกามถอยจากอกุศลสิ่งแรกที่เกิดขึ้นมาเลยคือปีติแล้วก็สุขอันนี้เป็นธรรมชาติฉะนั้นอย่าเข้าไปยึดถือสภาวะธรรมพวกนี้เลยแค่จิตถอยออกจากกามออกจากอกุศลเนี่ยจิตจะเกิดปีติทันที เมื่อเกิดปีติล้นขึ้นมาสุขก็จะตามมานะ ปีติก็คือสุขล้นล้นน่ะ ปีติก็คือสุขที่มันล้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 นเว่อร์เวอร์ไปหน่อย เพราะว่ามันเพิ่งจิตเนี่ยไม่เคยถอนออกจากกามและอกุศลได้ทันทีที่ถอนออกจากกามอกุศลได้จึงเกิดจึงเกิดเอฟเฟกต์ นะพูดง่ายๆมันเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมา มันเกิดปีติขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์ที่จิตหลุดออกจากกามและอกุศลในเบื้องต้นพระเจ้าบอกว่าเนี่ยเรียกปฐมฌาน จากนั้นเมื่อ วิตกวิจารทั้งสองระงับลง คำว่าระงับลงเนี่ย เราอาจจะคิดว่า ก็ของมันเป็นธรรมชาติเกิดดับก็ได้นะคือโดยสภาพธรรมโดยปัญญาเนี่ยทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่จิตเริ่มถอยออกจากปีติและสุขเช่นกัน นะ ในเบื้องต้นถอยออกจากกามอกุศล เป็นอกุศลนะตอนนี้จิตกำลังจะถอยออกจากกุศลนะนะ ไม่งั้นตั้งมั่นไม่ได้นะ ถ้าเข้าไปขลุกอยู่ด้วยกุศลโอ้โหชุ่มอยู่ด้วยกุศลเนี่ยทีนี้ก็ตุดก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ทีนี้จิตกำลังจะถอยออกจากกุศลจึงเกิดเอโกทิภาวะขึ้นมา จิตจึงตั้งมั่นขึ้นมาอย่างชัดเจนเด่นดวงดูจากคำพุทธเจ้าได้เลย จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่ง ตอนนี้วิตกวิตกวิจารทั้งสองระงับลงไม่มีการดำริติตึกอยู่กับ สมาธิอีกแล้ว จิตถอยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเรียกว่าทุติยฌานหรือฌานที่สอง เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเรามัวแต่ไปดูเรื่องของฌานว่าเกิดอาการอย่างไรแต่ตอนนี้มุมมองที่แท้จริงของสัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตเนี่ย ถอยออกจากกามอกุศล ถอยออกจากวิตกวิจาร นะคือการที่ต้องมานั่ง วิตกวิจารเนี่ยคือรู้ลมหายใจดูลมหายใจมาตรองลมหายใจจิตถอยออกอีกชั้นหนึ่งอ่ะลองดูชั้นที่สาม
อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกาย ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุข ดังนี้
เอาละทีนี้พอจิตถอนออกอีกระดับหนึ่งนะตั้งมั่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จะเห็นว่าจิตค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาทีละระดับ ทีนี้ ปีติดับ นะ พอพอเข้าสู่ฌานที่สองเนี่ยจิตเริ่มตั้งมั่นสูงแล้ว จากนั้นปีติก็ดับ เมื่อปีติดับ จะเสวยความสุขด้วยนามกาย อะไรคือนามกาย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเรารู้จักดีว่ากาย เวทนาสัญญาสังขาร เวทนาสัญญาสังขารเนี่ย เรียกว่าเป็นเป็นชั้นละเอียด ในภาษาธรรมะเนี่ย ทีนี้จะกลายเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งนามกายเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย จะเข้าไป สัมผัสกับความสุข นะ ทีนี้เมื่อปีติดับก็เหลือแต่ความสุขซึ่งตอนนั้นจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาสูงละ ถอนออกจากปีติ แต่กลับพบกับความสุขที่เข้าไปถึงสรรพางกาย แต่นี่เป็นนามกายเข้าไปถึงทุกส่วนของของในขันธ์ เป็นที่สรรเสริญของเหล่าพระอริยเจ้า ถ้ามีพระอริยเจ้าเห็นสภาพนี้ก็จะบอก ก็เป็นที่สรรเสริญจิตของเขาถอนขึ้นมาจากกามจากอกุศลเข้ามาพบความสุขที่ไม่เคยพบมาก่อน ไม่ใช่ความสุขจากกามไม่ใช่ความสุขจากการได้สิ่งของอีกแล้วแต่จะกลายเป็น ความสุขที่ได้จากความตั้งมั่นของจิตที่ถอนออกถอนออกมาโดยลำดับ นี่จิตกำลังถอนออกโดยลำดับแต่ตอนนี้เราจะพบสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในองค์องค์ฌานนี้เนี่ย นะใน ในฌานที่สามเนี่ยตติยฌาน ก็คือความสุข แต่เป็นความสุขด้วยนามกาย นะไม่ใช่ความสุขแบบอื่น เป็นความสุขด้วยนามกายอ่ะลองดูฌานที่สี่
เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่
เอาละเมื่อเรามาดูความตั้งมั่นของจิตที่ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆจะเห็นว่าเมื่อถึงฌานที่สี่เนี่ย เพราะละสุขเสียได้คำว่าละสุขเสียได้จะสุขเสื่อมไปโดยสภาพก็ตามหรือว่าด้วยความเห็นธรรมก็ตามนะ จิตจะถอยออกจากสุข เพราะฉะนั้นในสภาพนี้พุทธเจ้าบอกจะไม่มีทุกข์ไม่มีสุข นะ จิตจะเข้าสู่ธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ที่เราพูดถึงเนี่ย จิตจะตั้งมั่น สูงสุด ในระดับของฌาน นะ ไม่ได้จัดการกับตัวตนนะในระดับของฌานจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาสูงสุด เพราะฉะนั้นเมื่อจิตตั้งมั่นในระดับฌานที่สี่ จะเป็นเรื่องง่ายมากที่จะเห็นความจริงตามความเป็นจริงเพราะไม่ปนไปด้วยทุกข์และสุขแล้ว สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ นะตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นผู้ที่ถึงฌานสี่แล้วก็ปฏิบัติภาวนาเนี่ยจะเห็นความจริงตามความเป็นจริงในโลก ฝนตกตอนนี้ เสียงฝน คนในโลกก็เสียงฝนแล้วก็เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นฝน โอ้ฝนตกเปียกไปเดี๋ยวก็ตากผ้าไว้ก็ไม่แห้งก็จะหมุนวนอยู่ในสมมุติบัญญัติ แต่ผู้ที่ มีสติที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ก็จะเห็นแค่เสียงที่มากระทบจิตใจก็เข้าไปยึดถือแล้วก็สั่นไหวแล้วก็หลงเข้าไปในเนื้อเรื่องใน ในโลกความคิดเท่านั้นเอง นี่ก็แค่เสียงกระทบแล้วจะคิดไปให้ตายจะคิดไปถึงว่าถนนเปียกเสื้อผ้าจะเปียกจะคิดไปให้ตายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ตูดนั่งติดอยู่เบาะตรงนี้ งั้นทันทีที่จิตตั้งมั่นขึ้นมาจะไม่หลงเข้าไปในเนื้อเรื่องจะไม่หลงเข้าไปในโลกความคิดจะไม่หลงเข้าไปยึดถือสังขาร สติจะเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะความที่ถอยออกมาจนถึงจุดนี้เพราะอุเบกขา ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่ใช่ไปทำอุเบกขาจิตตั้งมั่นขึ้นมาโดยลำดับจะเกิดสติที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา เราจะได้ยินคำว่าจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นมาตลอดทุกคนอย่าถามว่าจิตตั้งมั่นคืออะไรจิตตั้งมั่นคืออะไรนี่ไงถอยออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปให้เห็นง่ายๆจะเห็นว่าในสัมมาสมาธิ จิตจะถอยออกจากอกุศล จิตจะถอยออกจากกุศล จิตจะถอยออกจากปีติสุข แล้วหลังจากนั้นจิตจะเข้ามา ทรงตัวอยู่ ด้วยสัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นที่เป็นกลาง ไม่มีสุขทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข จิตเข้าสู่อุเบกขาโดยธรรมชาติบริสุทธิ์ จากนั้นการเห็นโลกจะเห็นตามความเป็นจริง จะส่งผลต่อไปถึง สัมมาทิฏฐิ ผู้เกิดสัมมาทิฏฐิต้องมีสัมมาสมาธิ ดังนั้นใครที่ เอาเป็นว่าที่พระเจ้าตรัสกับพระนนท์ว่าฌานที่หนึ่งก็ได้ก็เป็นนิพพานเล็กๆนะ เพราะฉะนั้นฌานที่หนึ่ง จิตถอยออกจากกามจากอกุศลแต่จิตก็ยังยอมรับว่าก็ต้องยอมรับกันว่าจิตยังไม่ได้ถอยออกจากกุศลเลย จิตยัง ยัง ยังวนอยู่ในกุศลทั้งปีติทั้งสุขทั้ง การดำริตรีตรึกคือวิตกวิจาร เพราะฉะนั้นก็ยังความใสบริสุทธิ์ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆมันเหมือนบ่อน้ำที่มีปลาว่ายอยู่ ในปุถุชนเนี่ยเป็นบ่อน้ำโคลนน้ำคลองที่มองไม่เห็นปลาเลย ไม่เห็นปลาเลย ไม่มีทางด้วย ที่จะเห็นปลาคุณไปยืนอยู่ริมแม่น้ำลำคลองขุ่นๆไม่เห็นหรอกปลา ทีนี้ในฌานที่หนึ่งก็ ก็หมายถึงตกตะกอนลงไปหน่อยเห็นวบแบบวบแบบเห็นหลังปลาไวๆนะแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรแต่รู้ว่าในน้ำมีปลา ทีนี้พอฌานที่สองน้ำก็ใสขึ้นอีกหน่อย ก็จึงพอจะรู้แล้วโอ้ มีปลาอยู่กี่ตัวแต่ก็ไม่เห็นรายละเอียด พอฌานที่สามก็ค่อยๆเห็นรายละเอียดโอ้สีสวยนะ พอฌานที่สี่นี่น้ำใสปิ๊งเลยอย่างกับเอาน้ำ น้ำ น้ำดื่มใส่ลงไปแล้วก็มีปลาคราฟปลาอะไรว่ายกันใสแจ๋วเลย จะดูกี่แบบจะดูอะไรก็เห็นก็เห็นความจริงแบบ แบบหลอกไม่ได้ นะเอาละเพราะฉะนั้นเรื่องของสัมมาสมาธิแตกต่างจากสมาธิยังไง เราได้ยินกันมาเยอะเราทำกันมาเองเรานั่งปฏิบัติเพราะฉะนั้น ถ้าเราย้อนกลับมาที่การปฏิบัติ นี่เราทำในส่วนของความเข้าใจได้แล้ว เราเริ่มรู้แล้วสมาธิคือบริจิต มี มีเป็นสมาธิ อยู่บนความสงบเพราะมีองค์บริกรรม เพราะมีอารมณ์ที่เข้าไปตั้งมั่นอยู่ ก็เกิดเป็นสมาธิที่เรารู้จัก สมาธิก็อาจจะเป็นพื้นฐานของสมาสมาธิแหละก็ต้องมีสมาธิก่อนไม่งั้นก็คงไม่มีสมาสมาธิแหละแต่สมาสมาธิก็ไม่ถึงกับอาศัยสมาธิโดยเดียวโดยส่วนเดียว คนที่ไม่ไม่ได้นั่งสมาธิ จิตตั้งมั่นก็มี ในขณะที่ เราลึกขึ้นมาได้ว่าจิตปนไปด้วยอกุศลจิตก็ถอนตัวเองออกมาหนึ่งระดับ ในช่วงหนึ่งแวบ ตอนนั้นก็ตั้งมั่นขึ้นมาได้ แต่ถ้าจิตไม่ระลึกเลยว่ากำลังหลงกำลัง เผลอเพลินกำลังอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จม จมอยู่ในโลกของ ของของปุถุชนของจิตดำมืด ก็ถอยไม่ออกก็จะเผลอเพลินไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะเมื่อกี้ในฌานที่สองเราก็จะเห็นหรือฌานที่สามเนี่ยก็จะเห็นว่า เริ่มประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะขึ้นเห็นไหมเป็นธรรมชาติทั้งนั้น ถ้าทำถูกต้องเป็นธรรมชาติหมดนะ อ่ะอันนั้นในส่วนของสมาธิพอสัมมาสมาธิจิตก็ค่อยๆถอยออกทั้งอกุศลก็ดีทั้งกุศลก็ดีขึ้นมาอยู่ในสภาพบริสุทธิ์ แล้วก็จะเห็นธรรมได้ชัดเจนเรียกจิตตั้งมั่น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราปฏิบัติธรรมอาจารย์ก็รู้ลมแล้วทำไมก็ยังไม่เห็นจะเข้าใจอะไรอย่างที่อาจารย์พูดไม่เห็นจะเห็นอย่างที่อาจารย์บอก จะได้เข้าใจได้นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าเรามีปัญหาละ เราทำได้แค่สมาธิ แต่เราทำสัมมาสมาธิไม่ขึ้นเลย จิตไม่ถอยตัวออกจากสิ่งเหล่านี้เลยเพราะอะไรเพราะเราปล่อยให้มันชุ่มอยู่ด้วยกาม เราปล่อยให้มันชุ่มด้วยอกุศล เราปล่อยให้มันชุ่มอยู่ด้วยความคิด ปล่อยให้มันวนอยู่ด้วยความคิดไม่มีสมาธิไม่มีสัมปชัญญะไม่มีสติในการใช้ชีวิตเลย ในแต่ละขณะแต่ละขณะอ่อนมากอ่อนสัมปชัญญะอ่อนปวกเปียกนะ ทำอะไรก็เผลออะไรทำอะไรก็หลงมันก็ใช้ไม่ได้ถ้าแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ไม่มีหรอกสัมมาสมาธิ เห็นถ้าไม่มีสัมมาสมาธิก็ไม่มีมรรค องค์อื่นๆที่จะวนกลับไป เพราะมันไม่เห็นความจริง แล้วสัมมาสมาธิจริงๆมาจากไหน จริงๆมาจาก สติปัฏฐานสี่ เราถอยหลังกลับไปที่มรรคองค์ที่เจ็ดเราถึงจะเข้าใจ ในมรรคองค์ที่เจ็ด เป็นผู้มีสติอยู่บนกายเวทนาจิตธรรมที่เราได้ยินได้ยินกันมานาน แล้วผมถามว่า เข้าเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เนี่ย ในศัพท์ก็คือว่าเป็นผู้พิจารณาเห็นแล้วว่ากายนี้ ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา การจะเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาได้เนี่ย จิตต้องถอยออกมาหนึ่งระดับเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นก็จะเห็นว่าเป็นกายของเรา ทีนี้เมื่อมีการถอยออกเพื่อจะพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย ธรรมชาติของจิตถอยออกอยู่แล้ว ไม่ถอยก็จม ไม่ถอยก็จมเป็นปุถุชนไปอย่างนั้น กายก็เป็นของเราใจก็เป็นของเราความรู้สึกก็เป็นของเรามีเราชอบเราไม่ชอบกุศลเกิดขึ้นก็ฉันมีกุศลฉันได้บุญ อะไรอยู่อย่างเนี้ยวนอยู่อย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นก็มันก็ถอยอะไรไม่ออกเลย อ่อนสติอ่อนสัมปชัญญะ ใช้ชีวิตหลงเผลอเพลินเฮฮา อย่างนี้ทำยังไงมันก็ไม่มีหรอกสัมมาสมาธิอ่ะนะ แต่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ตรงเราอยู่กับ บรรยากาศเราอยู่กับความสัปปายะที่สูงมากอยู่แล้วมันเกื้อกูลอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าไม่เกิด สัมมา สติ สัมมาสมาธิก็เกิดยากเหมือนกันถ้าไม่เกิดสัมมาสมาธิสัมมาสติก็เกิดยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เกื้อกูลกันหมดแหละในมรรคองค์ที่หกเจ็ดแปด ถ้าไม่ละกามไม่ละอกุศลแล้วจิตจะพลาดออกจากกามออกจากอกุศลได้ยังไง ในมรรคองค์ที่แปด เราจะเห็นว่าในกลุ่มของจิตสิกขาเนี่ยมรรคองค์ที่หกเจ็ดแปดสนับสนุนเกื้อกูลกันอย่างแข็งแรง สานกันอย่างแน่นเลย นั้นถ้าเกิดเราเราไม่ไม่ทำในองค์รวม ไม่ทำในองค์รวมไม่เข้าใจในองค์รวม ทำยังไงก็ไม่เกิดปัญญาขึ้นมาในสัมมาทิฏฐิ ไม่สามารถเห็นได้ว่าผลมาจากเหตุแล้วก็ นี่ไม่ใช่ของเราไม่เป็นเรา มันก็เป็นเราอยู่นั่น นี่ก็เป็นเรา ฟังก็เป็นเราคิดก็เป็นเรา เจ็บก็เป็นเราปวดก็เป็นเราคันก็เป็นเรา อะไรก็เป็นเราหมดเห็นอะไรก็เป็นเรา มีแต่เราชอบเราไม่ชอบได้ยินอะไรก็เป็นเรา มีแต่หงุดหงิดมีแต่รำคาญมีแต่ไม่ชอบ เข้าเมืองไปก็เป็นไงอ่ะมีแต่หงุดหงิดมีแต่รำคาญมีแต่ไม่ชอบ ใครพูดอะไรไม่ถูกหูก็มีแต่หงุดหงิดรำคาญมันก็จมลงไป จิตก็ไม่ถอนออก สาระสำคัญสัมมาสมาธินะจิตต้องถอนออกจากกามออกจากอกุศล ที่สุดก็ถอนออกจากกุศลด้วย ถึงแม้จะสติเป็นฝ่ายกุศลก็ตามแต่เป็นกุศลที่พุทธเจ้าก็บอกแล้วเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นอุเบกขาที่แท้จริง ถึงจะเห็นความจริงตามความเป็นจริง ที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะเห็นความจริงตามความเป็นจริง เมื่อนั้นเราจะเกิดปัญญาที่แท้จริง แล้วก็ถึงขั้นปล่อยวางลงได้นะ ทำไมเราวันนี้เราก็เห็นเราก็ว่าเราเห็นเห็นแต่ปล่อยวางไม่ได้เลยเห็นแต่จิตไม่เคยถอนออกไม่เคยปล่อยวางได้เลยทำไม เพราะความตั้งมั่นไม่มี ฟันธงลงไปไม่ได้ พอเห็นอะไรก็หลงเข้าไปอยู่ในโลกความคิดเอาไปนั่งคิดพิจารณาเพราะฉะนั้นออกไม่ได้ จนกว่าจิตจะสัมผัสปังอิมแพคเข้าไปตรงๆ แล้วก็วางพัวลงไปที่ตัวจิตเลย จิตเป็นคนวางไม่ใช่ เราเป็นคนวาง เช้านี้ก็คงเอาเรื่องนี้สัมมาสมาธิ ต่างจากสมาธิยังไงและเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางให้เห็นความจริงยังไง